สวัสดีครับ ยุคนี้เป็นยุคโควิดนะฮะ PM อยู่ หน้ากากอันเนี้ยที่เราใส่กันอยู่ทุกวันเนี่ย อะไรที่มันมากเกินไปมันก็มีเสียนะ คือถ้าเราไปอยู่ที่อับอยู่ที่แคบในห้องแอร์นะ แล้วมีคนเยอะเนี่ย การใส่หน้ากากเนี่ย มันก็ดีนะ มันช่วยได้ แต่ขอบอกว่าอย่าให้มันมากเกินไป ในความรู้สึกของผมนะ มีเคยได้คุยกับคนที่ผมรู้นะเขาบอก คือร่างกายเราเข้านี่ด้วยออกซิเจน เวลาออกก็เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วคุณคิดดูอ่ะคุณปิดอย่างเงี้ยคุณหายใจออกคาร์บอนไดออกไซด์มันก็ค้างอยู่ตรงเนี้ยมันก็เป็นอากาศที่เสียมันค้างอยู่ แล้วคุณหายใจเข้าไป คุณก็เอาอากาศที่เสียเข้าไปอีก แล้วคุณออกมาก็เสียอีก เข้าก็เสีย ออกก็เสีย นะ คุณจะไม่พังเพราะไอ PM หรือโควิดหรอก แต่คุณจะพังเพราะว่าคุณเอาคาร์บอนไดเข้าไปในปอด ปอดคุณจะแย่เพราะการใส่หน้ากาก ดังนั้นการใส่หน้ากากเนี่ย เราใส่เฉพาะสถานที่เราคิดว่ามันอันตรายก็ใส่ไป แต่ที่โล่งโปร่งเนี่ย หมอก็ยืนยันแล้วว่า ระยะ2 เมตรเนี่ยไม่มีการติดอยู่แล้ว ดังนั้นเห็นบางคนก็ใส่กัน 24 ชั่วโมงเลยนะ ไปไหนก็เห็นใส่ทั้งวันทั้งคืน มันมีข้อเสียนะ อย่างที่บอกแล้วครับ คุณออกก็อากาศเสีย คุณหายใจเข้าก็อากาศเสีย เนี่ย คุณจะไม่แย่เพราะไอ้โควิดหรือ PM นะ แต่คุณจะเสียเพราะว่าคาร์บอนไดเนี่ยคุณเข้าไปในปอดมากเกินไปนะ อันนี้ฝากไว้คิดนะ ก็ไม่ได้ ยืนยันว่าจะถูกต้องนะ แต่ว่าได้ยินมาแล้วก็จากความประสบการณ์คิดว่า มันไม่ควรจะใส่มากเกินไปนะ ใส่เฉพาะสถานที่ที่เราคิดว่ามันอันตรายก็พอ ฝากไว้นะครับ โชคดีครับ